สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่ง ช่องนักบอลพันล้านนะฮะ คลิปนี้ผมมา สอนยิงฟรีคิกครับ ที่ผมคิดมาเนี่ยคือมี ห้า รูปแบบนะครับ ในการยิงฟรีคิก สามารถจะทำตามได้ง่ายๆครับ แล้วก็กดยิงตามได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียดนะครับ ให้ฟังแบบเข้าใจง่ายเลยฮะ ถ้ามีส่วนไหนไม่เข้าใจครับ สามารถสอบถามได้นะครับ และถ้าวิดีโอนี้มีความผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เอาเป็นว่ามาเริ่มกันเลยครับ การยิงรูปแบบที่หนึ่งครับ curling free kick คือการยิงแบบปั้นๆครับ ยิงปั้น หนีมือผู้รักษาประตูครับ มาดูที่ผู้เล่นกันก่อนครับ ควรจะมีค่าพลังตรงไหนที่เยอะๆครับ นี่ฮะ เลือกเมสซี่เลยครับ finishing เก้าสิบเก้า ครับ ลูกตั้งเตะเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบแปด แล้วก็พลังในการปั่นเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะฮะ ดูตรงนี้นะฮะ ยังไงครับ เดี๋ยวผมลองเอาเมสซี่ไปปั่นดูครับ มีเมสซี่ มีเนย์มาร์นะฮะ ในตัวอย่างที่ผมนำมาปั่นให้ดูครับ เท้าซ้ายก็จะเป็นของเมสซี่ครับ ดูครับ จังหวะเมสซี่ปั่นแล้วดูน้ำหนักทิศทางที่ผมใช้ครับ ดูครับ นี่ฮะ ใช้นิ้วโป้งนะฮะ อันนี้ใช้นิ้วโป้งในการปั่น นี่ฮะ เพื่อนๆก็ลองดูครับ ปั่นด้วยน้ำหนักที่พอดีนะฮะ ไม่แรงแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปครับ ถ้าเบามันจะติดกำแพงครับ แต่ถ้าแรงเกินมันก็จะออกนะฮะ ดูภาพช้าอีกครั้งนึงครับ นี่ฮะ ค่อยๆปัดแล้วให้ลูกให้วิถีโค้งเนี่ยมันเข้าแล้วก็มุดเข้าประตูไปแบบนี้นะฮะ ให้วิถีโค้งของบอลเนี่ยมุดเข้าไปประมาณนี้ครับ ดูครับเนี่ยฮะ มาดูเท้าขวาของเนย์มาร์กันบ้างครับ นี่ฮะ จะเห็นว่า ปลายสีเขียวของผมเนี่ยจะอยู่ในประตูนะฮะ จะไม่ออกนอกกรอบ สี่เหลี่ยมนะฮะ ถ้าเกิดออกนอกกรอบนี่ก็คือไม่มีทางเข้าครับ แต่ถ้าเกิดเนี่ยฮะปัดอย่าให้ออกเกินฮะ แล้วก็อย่าให้ไปชิดประตูเกินนะฮะ ไม่งั้นประตูเซฟได้ เป็นลูกฟรีคิกที่ปั่นง่ายแล้วก็ได้ประตูเยอะมากๆครับ ฝึกเล่นเยอะๆครับ รับรองว่า ยิงเข้าเยอะแน่นอนครับ นี่เหมือนยิงจุดโทษเลยนะ ถ้าได้ปั่นลูกฟรีคิกแบบนี้ทำให้เป็นเหมือนแบบเราได้จุดโทษไปเลยครับ ส่วนนักเตะที่ยิงได้ดีในลูกแบบนี้ครับ มีเยอะมากๆครับ มีแบ็คแฮม เมสซี่ เนย์มาร์ บรูโน่ แล้วก็โรนัลดินโญ่ แล้วก็คนอื่นๆอีกเยอะเลยนะฮะ ต่อมาครับ มาดูรูปแบบที่สองครับ outside curler free kick คือการยิงปั่นฟรีคิกแบบ ไซก้อยนะฮะ ลูกที่ยิงแล้ว perfect มากที่สุดก็คือของโรเบโต คาร์ลอสครับ นี่แหละฮะ เป็นลูกยิงที่มหัศจรรย์มากๆครับในชีวิตจริงนะฮะ ในเกมก็มหัศจรรย์ครับ ถ้าใครยิงได้นะ โหสุดยอดมากๆครับ แล้วก็ใช้ค่อนข้างง่ายด้วยนะ ด้านค่าพลังครับ ต้องมีลูกตั้งเตะที่ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ลูกยิงปั่นซ้ายๆเนี่ยค่อนข้างดี แล้วก็พลังในการยิงค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับต้องมี skill นี้ครับ outside curler ครับ เป็นการยิงปั่นไซก้อยนะฮะ มารับชมกันเลยครับ นี่ฮะโรเบโตคาร์ลอสก่อนจะยิงต้องวิ่งเหยาะๆแบบนี้ครับแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายปั่นหนีโอ้โหลูกแบบนี้ครับสุดยอดครับสุดมหัศจรรย์ครับ นี่ฮะลองดูอีกสักจังหวะนะครับโรเบโตคาร์ลอสวิ่งเหยาะๆมาแล้ว ซัดด้วยเท้าซ้ายบอลปั่นหนีมือผู้รักษาประตูแบบนี้ครับส่วนวิธีการยิงครับดูครับดูเส้นที่ผมลากครับโรเบโตคาร์ลอสก็จะวิ่งมาด้วยเท้าซ้ายแล้วปั่นตามลูกศรที่เราลากไว้ครับ ลูกบอลแบบนี้มันจะโค้งได้ดีมากๆครับแล้วหนีมือผู้รักษาประตูครับโอ้โหค่อนข้างจะเป็นลูกยิงที่สวยงามมากๆครับของโรเบโตคาร์ลอสน้ำหนักนิ้วเนี่ยคืออย่าให้แรงหรือว่าอย่าให้เบาเกินไปนะครับยิงเหมือนลูกแรกที่ผมสอนครับ ยิงเหมือนกันเลยครับแต่ว่าแค่เป็นไซส์ก้อยของโรเบโตคาร์ลอสแค่นั้นครับลูกนี้ไม่ได้ยากครับแล้วก็ยิงได้เยอะมากๆครับ แถมยิงสวยด้วยส่วนนักเตะที่พอยิงได้ครับโรนัลดินโญ่บรูโน่ มาราโดน่า เดวิดแบ็คแฮมครับต่อมาครับรูปแบบการยิงฟรีคิกแบบที่สามครับ knuckle ฟรีคิกครับคือยิงลูกยิงแบบส่ายๆนะครับ ลูกนี้ที่เห็นเด่นๆเลยก็คือโรนัลโดนะฮะฟรีคิกรูปแบบนี้ครับอาจจะยิงเข้ายากหน่อยครับแต่ถ้าเข้าเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยครับว่า สวยงามครับแล้วก็เท่มากๆครับถ้ายิงในโหมดออนไลน์ด้วยนะโอ้โหอย่างเดือดนะฮะ มาดูครับมาดู skill ที่ควรจะมีครับแน่นอนครับต้องมีพลังการยิงที่ดีครับ ลูกยิงที่หนักหน่วงครับ และที่สำคัญครับต้องมี skill นี้ครับ knuckle shot ครับ ยิง knuckle shot เนี่ยโรนัลโดน่าจะเป็นนักเตะที่ยิงติดง่ายมากๆคนหนึ่งนะฮะ น่าจะง่ายที่สุดแล้วมั้งที่ผมลองลองมาเนี่ยฮะ มาดูครับการยิง knuckle shot ของโรนัลโดครับ ดูครับดูจังหวะแรกผมลองยิงครับ knuckle shot ยิงแล้วลูกซ้ายโอ้ยไปชนเสาประตูฮะ มันควบคุมทิศทางไม่ได้ครับ ประตูก็ไม่รู้หรอกว่าบอลจะไปทางไหนเราก็ไม่รู้ว่าบอลจะไปทางไหนนะฮะ วิธีการยิงครับ ปัดหน้าจอเลื่อนขึ้นไปครับเลื่อนขึ้นไปตรงๆแล้วก็ปล่อยมือเลยนะเลื่อนขึ้นปุ๊บแล้ว ปล่อยมือเลยฮะอย่าให้โค้งนะต้องปัดให้ตรงอย่างเดียวครับถึงบอลจะเป็น knuckle shot ถ้าไม่เป็นเส้นตรงเนี่ยมันก็จะออกไปแบบลูกที่ผมให้ดูตอนเมื่อสักครู่เนี่ยฮะนี่ฮะลูกนี้ปัดตรงครับเรียบร้อยครับบอลก็จะส่ายพุ่งเข้าหาประตูแบบนี้ครับประตูก็จะรับยากมากๆครับ ปัดขึ้นด้วยความรวดเร็วครับแล้วก็ปล่อยเลยนะ หรือใครยิงด้วยนิ้วโป้งไม่ถนัดเนี่ยผมแนะนำให้ใช้นิ้วชี้นะฮะ บอกได้เลยว่านิ้วชี้ยิง knuckle shot ได้ดีมากๆครับปัดด้วยนิ้วชี้แล้วปล่อยเลยฮะ ปัดขึ้นแล้วก็ปัดตรงๆอย่างเดียวครับลากตั้งแต่ขอบ ขอบโทรศัพท์ขึ้นไปเกือบสุดขอบโทรศัพท์ประมาณนั้นฮะแล้วปล่อยเลย นี่ฮะก็จะได้ knuckle shot สวยๆแบบนี้นะครับ เทคนิคก็คือใช้นิ้วชี้ก็ได้นะฮะใช้นิ้วชี้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยฮะนี่ฮะ knuckle shot ยังสวยส่วนนักเตะที่มี skill นี้ครับเจอราร์ดตอตติ เปโลแล้วก็อิมโมเบเล่ก็มีนะฮะต่อมาครับรูปแบบที่สี่ครับยิงแบบ dipping free kick คือยิงแบบลูกมุดๆนะฮะ คือยิงแบบลูกมุดๆเนี่ยโอ้โหค่อนข้างนิยมครับมาคัสแรดฟอร์ดก็ทำได้ดีนะ เนย์มาร์ก็เช่นกันครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะใช้เนย์มาร์ในการยิงนะฮะ ที่สำคัญครับนักเตะต้องมี ตรงนี้ครับมี skill dipping shot นะฮะแล้วก็การยิงปั่นไซที่ดีครับลูกยิงที่ดีครับแล้วก็ลูกตั้งเตะที่ค่อนข้างดีครับ นี่ฮะ skill ที่ขาดไม่ได้ครับ skill dipping shot มาเริ่มกันเลยครับลูก dipping shot เนี่ยโอ้โหเป็นลูกที่หลายๆคนเนี่ยชอบใช้กันมากๆเลยนะฮะ ยิงได้ค่อนข้างดีแล้วก็หลอกประตูได้ค่อนข้างดีครับ ส่วนมากที่ผมเห็นครับ จะใช้มาคัสแรดฟอร์ดกันนะฮะแรดฟอร์ดก็ยิงลูกนี้ได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็มี kicking power ที่ค่อนข้างสูงครับ ส่วนวิธีการใช้ครับง่ายๆครับ ลูดแบบ knuckle shot เลยครับลูดขึ้นไปตรงๆครับแต่ว่าอันนี้ค้างไว้ก่อนครับ ลูดขึ้นไปแล้วนิ้วค้างไว้นะไม่ต้องเอานิ้วออกค้างไว้เลยครับไม่ต้องกี่วิอะไรไม่ต้องครับค้างไว้เลยแล้วจนกว่าจะยิงเสร็จก็ได้ครับเนี่ยลูดขึ้นไปแล้วกดนิ้วค้างไว้มันจะติด dipping shot แบบนี้ครับส่วนผู้เล่นที่ยิง dipping shot ได้เมสซี่เนย์มาร์ซิโก้แล้วก็อาราบาแล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดนะฮะหลายๆคนที่ยิงได้ต่อมาครับ รูปแบบสุดท้ายครับไม่ต้องใช้ skill ในการยิงครับ ใช้อะไรครับถ้าไม่ถ้าเกิดไม่ใช้ skill ในการยิงครับนี่ฮะใช้ ค่าพลังที่มีอยู่แล้วครับ อย่างฟานบัตเทิลผมก็จะไปยิงด้วยความหนักหน่วงให้ดูครับพลังในการยิงเนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะฟานบัตเทิล เนี่ย kicking power เก้าสิบสี่ ตรงนี้นะฮะแล้วก็ดูฮะ skill ไม่มีนะฮะ skill ในการปั่นฟรีคิกไม่มีนะฮะ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเนย์มาร์ครับเนย์มาร์ผมจะเอาไปใช้ในการยิงลูกของโรเบโตคาร์ลอสฮะ ยิง outside curler ครับทั้งๆที่ตัวเองไม่มี skill ครับสามารถยิงได้นะฮะไปรับชมกันเลยฮะเริ่มที่เนย์มาร์กันก่อนเลยฮะนี่ฮะดูจังหวะเนย์มาร์ยิงนะฮะอันนี้ไม่มี skill outside curler นะฮะลูกก็จะยิงออกมาประมาณนี้ครับดูครับนี่ฮะยิงลูกบอลเหมือนไม่ไม่ส่ายไม่สะบัดไม่มีการเลี้ยวอะไรเลยฮะยิงเหมือนยิงไปตรงๆครับเหมือนยิงหลอกผู้รักษาประตูเลยนะฮะ โอ้โหค่อนข้างดีนะฮะดูครับดูอีกจังหวะหนึ่งครับ ดูจังหวะนี้กันบ้างครับยิงด้วยเนี่ยฮะยิงเหมือน outside curler ครับแต่ไม่ได้มี skill อะไรครับ มันยิง ด้วยหลังเท้าเข้าไปตรงๆประมาณนี้เลยฮะ สามารถยิงได้ด้วยนะ แล้วดูอีกคนนึงฮะ นี่ฮะถนัดเท้าขวาก็ยิงได้ด้วยเช่นกันครับนี่ฮะโดยที่ไม่มี skill นะสามารถใช้เทคนิคในการยิงของ โรเบโตคาร์ลอสได้ครับแต่ว่าไม่ได้ดีไม่ได้เก่งเท่านะฮะ ดูฮะดูนี่ขนาดไม่มี skill นะฮะเนย์มาร์ นี่ฮะยิงแล้วแหมสวยสุดๆเลยฮะ ต่อมาครับเป็นลูกยิงอีกรูปแบบหนึ่งครับยิงยัดๆครับลูกนี้ยิงหนักเข้าไปเลยครับใช้ความหนัก ในการยิงครับนี่ฮะฟานบัตเทิลยิงเข้าไปครับ ลูกแบบนี้ทำได้ยากมากๆนะครับจะยิงให้เข้าเนี่ยยากมากๆครับแต่ว่ามันสามารถทำได้นะ หานักเตะที่มี kicking power เยอะๆครับมาลองยิงยัดเข้าไปเลยฮะยิงอัดเข้าไปเลยฮะ นี่ฮะดูอีกจังหวะหนึ่งครับดูซิว่าจะเข้าไหมฮะ ฟานบาเทิลโอ้โหเล็งมาแล้วเก่งยิงเปี้ยงเข้าไปครับ โอ้โหลูกนี้กองหลังกระโดดรับก็ไม่ทันแล้วฮะ มีผมมีลองเอาเอ็มบัปเป้มายิงด้วยนะเดี๋ยวลองดูครับนี่ฮะก็ประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับเห็นว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ